อาหารเช้าเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ต้มเนื้อวัวเสร็จแล้วก็เครื่องในวัวหม้อเบ้อเร่อเลยนะคะ ตื่นเช้าค่ะไปกับลูกๆแม่แตนบอกให้ไปเอาเนื้อเศษแล้วก็เครื่องในเศษของวัวนะคะขอบคุณแม่แตนแล้วก็พ่อถังนะคะ
ขอบคุณมากเพื่อน
สำหรับร้านถังเนื้อวัวสดนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ให้
อาร์ตเหมือน
เนื้อเด็กๆมาต้มนะคะขอบคุณมากๆได้เนื้อมาเสร็จก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ
Thank you มากเพื่อนสาว
อาหารของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วก็ไปขุดเครื่องเทศต่างๆอยู่ในไร่นาเรานี่นะคะมาใส่เครื่องเทศต้มหม้อเบ้อเร่อเลยนะคะต้มให้เปื่อยๆ ให้เด็กๆกินได้อร่อยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนสาวนะคะที่กรุณานะนึกถึงเรานะคะขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะวันนี้คงเป็นอาหารมื้ออร่อยอีกหนึ่งมื้อที่เด็กๆเขามีความสุขในการกินอนุโมทนามิกับแม่แตนกับพ่อถังด้วยนะคะที่ทำบุญนะคะผมให้เนื้อเรามาต้มให้ลูกๆนะครับผมต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากนะคะคุณบุษราขอขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณแม่แตนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ